จะเป็นยังไงเมื่อเด็กหญิงวัย8 ขวบหายตัวไปในทะเลสาบอย่างลึกลับ สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังลึกลับระทึกขวัญ เรื่อง Caddo Lake หนังปี 2024 นำแสดงโดยดีแลน โอไบรอัน เอลิซา สแกนเลน และแคโรไลน์ ฟรอก เมื่อพาลิสได้สติก็รีบเข้าไปช่วยแม่ แต่พอปลด seat belt ไม่ได้ เขาที่กำลังจะหมดลมก็รีบขึ้นจากน้ำมาหายใจ นั่นเลยทำให้รู้ รถของพวกเขาประสบอุบัติเหตุจนตกจากสะพาน แล้วภาพก็ตัดมาที่พาลิส หลังเสร็จจากงานซ่อมแซมท่อส่งน้ำ ระหว่างที่ขับรถพ่อก็บ่นเรื่องการสร้างเขื่อนให้ฟัง ว่ามันไม่ควรไปทำอยู่ตรงนั้น เพราะฝืนธรรมชาติ เขาที่เห็นพ่อไม่ค่อยสบาย แถมต้องไปงานศพเลยอาสาไปส่ง เพียงแต่จะไม่ลงไปร่วมงาน เนื่องจากแฟนเก่าคงไม่อยากเห็นหน้าเขา นั่นเลยทำให้พ่อไม่สบายใจ เพราะหลังจากแม่เสีย เขาก็กลายเป็นคนละคน ด้านเอลลี่ หลังพาน้องไปซื้อของระหว่างที่นั่งเรือ เมื่อได้พูดคุยกันก็ทำให้รู้ ทั้งคู่ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆ เนื่องจากแม่ของเธอไปแต่งงานใหม่กับพ่อม่ายลูกติดทว่าเธอก็รักและสนิทกับน้อง นอกจากนี้ทะเลสาบแห่งนี้ก็มีเกาะอยู่เกือบ 200 แห่ง ซึ่งวันก่อนเพื่อนของน้องก็ไปเห็นหมาป่า เพียงแต่ครูไม่เชื่อ เนื่องจากหลังสร้างเขื่อน พวกมันได้ย้ายถิ่นฐานกันไปที่อื่นหมดแล้วนั่นเอง ด้านพาลิส เขาไปดักรอหมอเพราะยังสงสัย แม่ของเขาป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงจริงไหม เนื่องจากบางเคสหมดสติได้ก็จริง แต่เขาไม่เคยเห็นใครมีเลือดออกที่หู ที่สำคัญแม่ก็ไม่ได้ชักมาตั้ง 6 ปี แล้วทำไมจู่ๆวันนั้นถึงชัก หมอที่เบื่อจะอธิบายและเข้าใจว่าเขารู้สึกผิดที่ช่วยแม่เอาไว้ไม่ได้เลยปลอบ ไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นหรอก จากนั้นก็ขอร้องให้เขาจะทำแบบนี้อีก เมื่อพาริสกลับมาถึงบ้านก็พบแฟนเก่ามารอ เขาที่ไม่ได้ไปร่วมงานศพตาของเธอ เลยถือโอกาสแสดงความเสียใจ ส่วนเธอเมื่อเห็นเขากลับมาขับรถได้ แถมยังเริ่มทำงานทำการก็ดีใจไปกับเขาครับ ด้านพาริส เขาไม่กล้าสู้หน้าแฟนเก่า พอหลังจากที่แม่เสียเขาก็เลิกกับเธอ ทั้งที่เคยวางแผนจะใช้ชีวิตร่วมกันทว่าเธอก็ไม่ได้โกรธแถมยังเข้าใจ นั่นเลยทำให้เขากลับมายิ้มได้อีกครั้ง ส่วนเอลลี่ หลังถอนฟันให้น้องเสร็จก็พาน้องมาทานอาหาร สักพักน้องก็นำผีเสื้อออกมาโชว์ทำให้ญาติคนหนึ่งประหลาดใจ เนื่องจากรู้มาว่าพวกมันสูญพันธุ์ไปหมดแล้วนั่นเอง ด้านเอลลี่ เมื่อไปคุยกับแม่หรือมีมี่ก็ทำให้เห็น ทั้งคู่ไม่ค่อยจะลงรอยกัน คงเพราะมีมี่มีครอบครัวใหม่ ในขณะที่เธอก็ยังสงสัยเรื่องพ่อแท้ๆว่าเสียไปแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่กันแน่เพราะหากหายตัวไปเกิน7 ปีทางการจะต้องออกใบมรณบัตรให้แต่พอเธอใช้เรื่องเรียนมาอ้างแล้วขอดูมีมี่ก็ไม่ให้ทั้งคู่เลยทะเลาะกันครับหลังพาลิสกับแฟนเก่ามีอะไรอะไรกันเขาก็ขอโทษที่เธออุตส่าห์อยู่เคียงข้างแต่เขากลับผลักไสจนเธอย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่นดังนั้นถ้าเสร็จจากงานศพเธอจะกลับไปเขาก็จะไม่ขวางเธอที่รู้เขายังรักเธอเลยจะอยู่กับเขาที่นี่ส่วนเอลลี่จังหวะที่ไปค้นหาใบมรณบัตรน้องที่ไปเจอสร้อยคอของมีมี่ก็นำมาสวมใส่ ทันใดนั้นมีมี่กับพ่อเลี้ยงก็เปิดประตูเข้ามาเจอแล้วพอมีมี่รู้เธอมาหาอะไรเธอกับมีมี่ก็มีปากเสียงกันอีกครั้งเธอเลยจะไปค้างบ้านเพื่อนน้องเลยจะตามเธอแต่มีมี่ก็ไม่ให้ไปแถมยังด่าไล่หลังว่าอย่าเที่ยวปาจานชามให้เสียหายเหมือนครั้งที่แล้วอีกล่ะ จังหวะที่พาลิสไปส่งแฟนเก่าที่รถก็เป็นเวลาเดียวกับที่เอลลี่ขับเรือออกมาทว่าน้ำก็ตื้นเครื่องยนต์เลยดับทันใดนั้นสุนัขของพาลิสก็เห่าเขาที่ได้ยินเสียงแปลกๆเลยมองออกไปที่ทะเลสาบทว่าก็ไม่พบอะไร ในขณะที่เอลลี่พอไม่ได้ยินเสียงแปลกๆแล้วก็เจอเข้ากับฝูงหมาป่าแต่สักพักพวกมันก็หายไปนั่นเลยทำให้เธองุนงงมากรุ่งเช้าเอลลี่ก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ที่มีมี่ฝากข้อความไว้ว่าน้องหายไปเธอที่เป็นห่วงเลยรีบกลับบ้านซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่พาลิสไปทำงานแล้วไล่เดินตามเส้นท่อว่ามันจะพาเขาไปถึงที่ไหนเมื่อเอลลี่ผูกเรือไว้ที่ท่าก็รีบไปหามีมี่ซึ่งพอรู้ยังไม่เจอตัวน้องพ่อเลี้ยงเลยจะเอาเรือของเธอออกตามหาเธอจึงรีบมอบกุญแจให้เนื่องจากพ่อเลี้ยงหากุญแจของตัวเองไม่เจอทว่าพอจะไปเอาเรือออกก็หาเรือไม่เจอเธอเลยถูกพ่อเลี้ยงบ่นทำให้เธองุนงงเพราะเมื่อกี้เธอจอดเรือเอาไว้ตรงนั้นจริงๆด้านพาลิสเมื่อเดินตามเส้นท่อไปได้สักพักจู่ๆวิทยุก็ใช้การไม่ได้แถมเขายังได้ยินเสียงแปลกๆและหมาป่าเห่าหอนเขาที่ตกใจและรีบถอยออกมาแล้วก็พบตอนนี้ตัวเองมีอาการชักกระตุกเหมือนแม่เขาเลยตกใจทว่าเพื่อนร่วมงานก็เรียกเขาพอดีเมื่อพาลิสไปช่วยเพื่อนร่วมงานดูว่าอะไรติดใบพัดเรือเขาก็เจอเข้ากับสร้อยของมีมี่ที่น้องเอามาสวมใส่แม้เขาจะสงสัยแต่ก็รีบเก็บแล้วทำงานต่อให้เสร็จครับจังหวะที่เอลลี่ได้ยินมีมี่ให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วเธอกล่าวเสริมตอนนี้น้องฟันหลุดไปหนึ่งซี่ก็เป็นเวลาเดียวกับที่พาลิสกลับไปที่บ้านของพ่อแล้วรื้อสร้อยเส้นหนึ่งออกมาแต่ยังไม่ทันได้ดูพ่อก็กลับมาเสียก่อนด้านพ่อเมื่อพูดคุยกับพาลิสและเห็นเขายังหมกมุ่นกับเรื่องของแม่พ่อก็เหนื่อยใจส่วนพาลิสพอกลับมาขึ้นรถมาหยิบสร้อยออกมาดูก็ทำให้เห็นสร้อยของแม่พาลิสเหมือนกับสร้อยเส้นที่เขาไปเจอไม่มีผิดในขณะที่เอลลี่รวมกับคนในชุมชนออกไปตามหาน้องที่ทะเลสาบทางด้านพาลิสก็พาแฟนเก่าไปดูจุดที่เขาเจอสร้อยและจุดที่เขาได้ยินเสียงแปลกๆเพียงแต่ครั้งนี้ไม่ได้ยินอาจเป็นเพราะฝนตกลงมากลบรอยเท้าไปหมดแล้ว ด้านเอลลี่เมื่อเห็นทางตำรวจเจอเรือของน้องก็บอกเสื้อชูชีพสีส้มของน้องหายไปส่วนพาลิสเมื่อบอกแฟนเก่าว่าเขามีอาการชักเหมือนแม่แถมยังรู้สึกถึงแม่เมื่ออยู่ที่ทะเลสาบเธอที่ไม่อยากให้เขาเครียดก็เปลี่ยนเป็นคุยถึงเรื่องสมัยเด็กๆจนเขากลับมาจำได้ว่าในปี 1999 เคยเกิดภัยแล้งเหมือนกับในปีนี้เลยจังหวะที่เอลลี่นั่งรถไปกับมีมี่ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันเหมือนเคยมีมี่เลยไล่เธอลงจากรถในขณะที่พาลิสก็ไปรื้อดูข้อมูลเก่าๆจนได้เห็นทุกครั้งที่แม่ชักจะเป็นช่วงที่เกิดภัยแล้งเสมอดังนั้นเลยเอาไปเล่าให้แฟนเก่าฟังเพราะเขาเองก็เพิ่งชักครั้งแรกตอนเหยียบพื้นดินที่ทะเลสาบแต่แฟนเก่าก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจากพันธุกรรมไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติอะไรเขาเลยจะกลับทว่าเธอก็มาขวางเนื่องจากเธอยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อเขาจึงอยากให้เขากลับมาแล้วเลิกหมกมุ่นกับเรื่องนี้เสียทีแต่เขาก็ทำไม่ได้นั่นเลยทำให้เธอเสียใจมากส่วนทางด้านเอลลี่เมื่อเห็นนายอำเภอไม่ยอมส่งคนออกไปตามหาน้องอย่างจุดที่น้ำแห้งแถมยังเอาเรือกลับมาคืนเธอที่ไม่พอใจก็เข้าไปคุยกับมีมี่เผื่อเธอจะช่วยอะไรน้องได้ทว่าก็โดนมีมี่เหน็บไหนว่าครอบครัวนี้ไม่ใช่ครอบครัวของแกจะมายุ่งทำไมเธอกับมีมี่เลยมีปากเสียงกันแล้วมีมี่ก็หลุดปากรู้ไหมพ่อแกไม่ได้หายไปแต่ทิ้งแกกับฉันเพื่อไปหาผู้หญิงคนอื่นต่างหากแถมฉันยังเคยเจอแม่นั่นจนมีเรื่องทำร้ายร่างกายกันด้วยและฉันก็ฝากแม่นั่นไปบอกพ่อแกเรื่องแกแล้วเพราะเขาน่าจะยังไม่รู้ฉันมีแกแต่พ่อแกก็เลือกที่จะไม่กลับมาและนี่แหละคือความจริงนั่นเลยทำให้เอลลี่เสียใจมากจังหวะที่เอลลี่ตัดสินใจออกไปตามหาน้องด้วยตัวคนเดียวพอได้ยินเสียงแปลกๆสักพักก็มีพวกผีเสื้อพากันบินหายเข้าไปในป่าในขณะที่พาลิสก็พบพ่อมาดักรอด้วยความเป็นห่วงเขาที่เข้าใจแต่ตอนนี้กำลังรีบเนื่องจากได้ยินเสียงแปลกๆที่ทะเลสาบแถมยังมีอาการชักกระตุกเลยขอให้พ่อกลับไปก่อนหลังเอลลี่ออกตามหาน้องจนมืดค่ำเมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่งเรือก็หยุดทำงานเนื่องจากน้ำตื้นเกินไป ทันใดนั้นเธอก็เห็นเรือและเฮลิคอปเตอร์ออกมาตามหาน้องเธอที่กลัวจะถูกจับจึงรีบซ่อนจากนั้นก็เดินเข้าป่าและพอเสียงแปลกๆดังขึ้นมาเฮลิคอปเตอร์กับเรือก็หายไปเธอที่ทำมือถือหล่นเอาไว้ในเรือเลยจะกลับไปเอาทว่าก็หาเรือไม่เจอเธอเลยเดินไปเรื่อยๆจนเจอเขาคนตกปลาเลยไปขอให้เขาช่วยพากลับบ้านเมื่อเอลลี่กลับมาถึงบ้านก็งงๆที่ทุกคนกำลังวุ่นวายตามหาน้องทันใดนั้นเธอก็เห็นตัวเองกำลังนำเรือกลับมาเลยได้รู้เธอย้อนอดีตกลับมายังวันแรกที่น้องหายตัวไป โดยความกลัวเธอเลยไปเอากุญแจของพ่อเลี้ยงแล้วแอบเอาเรือออกพร้อมกับทำให้เห็นด้วยว่าจู่ๆเธอก็มีอาการชักกระตุกครับด้านพาริสเมื่อขับเรือลอดสะพานก็เป็นเวลาเดียวกับที่เอลลี่ขับเรือผ่านมาที่สะพานเหมือนกันเพียงแต่สะพานของพาริสยังไม่พังส่วนสะพานของเอลลี่นั้นพังแล้วในเวลาต่อมาเมื่อเอลลี่ไปเจอเรือจึงขับวนหาน้องส่วนทางด้านพาริสก็ได้ยินเสียงน้องเรียกหาเอลลี่เลยขับเรือวนดูในขณะที่เอลลี่พอตะโกนเรียกน้องแล้วได้ยินเสียงน้องตอบกลับเธอก็รีบลงไปตามหาน้องพาริสที่ได้ยินเสียงของเอลลี่และน้องเลยลงจากเรือไปตามหาทั้งคู่เช่นกันด้านเอลลี่เมื่อวิ่งไปตามเสียงเรียกของน้องจนผ่านจุดที่มีเสียงแปลกๆ2ครั้งเธอก็มีเลือดออกที่หูโชคดีที่สุดท้ายก็เจอน้องเขาจนได้เช่นเดียวกับพาริสที่พอผ่านจุดที่มีเสียงแปลกๆหลายครั้งมากเข้าจู่ๆกลางคืนก็กลายเป็นตอนเช้าเขาเลยงงๆและพอตั้งสติได้ก็หันไปเห็นน้องได้รับบาดเจ็บในขณะที่เอลลี่เมื่อไปเจอน้องก็ดีใจทว่านั่นกลับไม่ใช่น้องที่หายไปแต่เป็นน้องเมื่อ1 เดือนก่อนที่แอบขับเรือตามเธอมาหลังจากที่เธอทะเลาะกับมิมี่จนปาจานแตกเธอเลยจะไปค้างบ้านเพื่อนส่วนที่รู้ว่าเป็นน้องเมื่อ1 เดือนก่อนนั้นก็เป็นเพราะน้องยังฟันไม่หลุดนั่นเองส่วนน้องจากไทม์ไลน์จริงๆของเธอนั้นพาริสเป็นคนไปเจอและได้ช่วยชีวิตไว้จังหวะที่เอลลี่พาน้องเมื่อ1 เดือนก่อนกลับบ้านก็เป็นเวลาเดียวกับที่พาริสพาน้องในปัจจุบันไปขอความช่วยเหลือจากพวกที่ขับรถผ่านมาหลังเอลลี่ส่งน้องเสร็จก็ไปเจอมีมี่เลยถูกดุจนพ่อเลี้ยงต้องเข้ามาไกล่เกลี่ยแต่ก็ไม่ไว้บนให้เธอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วทำตัวเป็นพี่ที่ดีเสียทีเพราะเขาเบื่อจะไปอธิบายให้น้องฟังแล้วว่าทำไมเธอถึงชอบทำแย่ๆกับมีมี่นักด้านพาริสเมื่อฝากน้องไว้ให้พวกที่ขับรถผ่านมาพาไปรักษาเขาก็ได้รู้เขาย้อนอดีตกลับมาในปี 1952 ได้นั่นเลยทำให้เขาดีใจเนื่องจากนี่จะเป็นโอกาสที่เขาจะได้กลับไปช่วยแม่ส่วนเอลลี่พอเห็นน้องปลอดภัยเธอก็พยายามหาทางกลับไปยังไทม์ไลน์ของตัวเองจังหวะที่เอลลี่เจอรอยเท้าของตัวเองแล้วกำลังมึนจะต้องไปทางไหนต่อจู่ๆโทรศัพท์ของเธอก็ดังเธอเลยตามเสียงนั่นจนกลับมาที่เรือได้สำเร็จในขณะที่พาริสพอเดินมาถึงจุดที่พบน้องเมื่อเห็นผีเสื้อบินผ่านไปทางไหนเขาก็ตัดสินใจตามไปทางนั้นด้านเอลลี่เมื่อรับโทรศัพท์จากพ่อเลี้ยงก็บอกให้เขามาเจอเธอที่นี่จากนั้นตัวเองก็เอาเชือกผูกไว้กับต้นไม้แล้วลองกลับไปหาน้องอีกครั้งนั่นเลยทำให้พาริสเห็นเชือกของเธอเลยเดินตามเชือกนั้นไปครับหลังพาริสเห็นเชือกไปสิ้นสุดอยู่ที่เรือเขาก็นำเรือออกส่วนเอลลี่เมื่อเจอเสื้อชูชีพของน้องเธอที่เป็นห่วงก็นำเรือที่ถูกพัดมาเกยตื้นอยู่แถวๆนั้นพายเข้าไปในชุมชนเพื่อจะถามหาน้องจนได้รู้เธอย้อนเวลากลับมาอยู่ในปี 2005 ซึ่งไม่เคยมีใครเห็นหรือรู้จักน้อง เธอเลยเป็นห่วงน้องมาก ด้านพาลิสขณะขับเรือก็เจอเข้ากับตำรวจ พวกนั้นที่เห็นเขาดูมีพิรุธเลยขอดูใบขับขี่ เขาจึงรีบขับเรือหนีจนถูกไล่ตาม แล้วก็พลาดท่าทำเรือพลิกคว่ำสุดท้ายเลยถูกจับและถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาล จังหวะที่เอลลี่กำลังท้อเพราะหาน้องไม่เจอ เธอก็เห็นสร้อยของมีมี่ ซึ่งน้องนำมาสวมใส่ก่อนจะหายตัวไปอยู่ที่รถคันหนึ่ง ส่วนพาลิสก็กำลังถูกนายอำเภอคาดคั้นว่าเขาไปเอาเรือลำนั้นมาจากไหน เมื่อเอลลี่หาทางเปิดรถจนเอาสร้อยออกมาได้ ก็ถูกผู้หญิงคนหนึ่งหรือก็คือแฟนเก่าของพาลิสโวยวายว่ามาขโมยของของตนทำไม ในขณะที่เธอก็อยากรู้แฟนเก่าไปเอาสร้อยเส้นนี้มาจากไหน ทั้งคู่เลยมีปากเสียงกัน จากนั้นก็ยื้อแย่งสร้อยคอจนผู้คนต้องมาจับแยก แล้วพอเอลลี่ได้ยินแฟนเก่าเรียกลูกของตนว่าเอลลี่ ส่วนสร้อยเส้นนี้เป็นของแม่ของสามีที่หายตัวไปตั้งแต่ปี 2003 เธอก็พอจะจับต้นชนปลายได้ว่า แท้จริงแล้วผู้หญิงคนนี้หรือแฟนเก่าก็คือมีมี่หรือแม่ของเธอ ส่วนแม่ของพาลิสนั้นอาจจะเป็นน้องสาวของเธอครับ ด้านแฟนเก่าของพาลิสหรือมีมี่ในวัยสาว เมื่อเห็นเอลลี่ยังคงตกตะลึง มีมี่ที่คิดว่าเอลลี่เป็นแฟนใหม่ของพาลิสก็ขอให้เอลลี่ช่วยบอกพาลิสทีว่ามีมี่กับพาลิสมีลูกด้วยกัน ดังนั้นจึงอยากให้พาลิสกลับมาหามีมี่ เอลลี่ที่ตกใจเลยรีบวิ่งหนี แล้วพอไปเจอร้านอินเทอร์เน็ตก็เข้าไปเช็คว่าเรื่องมันเป็นไงมาไงกันแน่ ส่วนพาลิสที่ถูกนายอำเภอคาดคั้น เขาเป็นใครก็ไม่กล้าบอก เนื่องจากกลัวจะถูกจับส่งโรงพยาบาลบ้า แล้วยิ่งเห็นฝนตกและอาจไม่ได้กลับไปช่วยแม่ เขาก็ทำทีขอไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ใช้จังหวะที่ทุกคนเผลอหนีไป เมื่อเอลลี่ไล่ค้นประวัติก็ได้รู้ น้องของเธอย้อนกลับไปอยู่ในอดีต จนกลายไปเป็นแม่ของพาลิสหรือพ่อจริงๆของเธอ เธอก็ดีใจที่น้องปลอดภัย แล้วยิ่งได้รู้น้องมีชีวิตที่ดี แถมมีครอบครัวที่มีความสุข เธอก็ดีใจไปกับน้อง เช่นเดียวกับพาลิสที่พอได้เห็นข่าวแล้วรู้ เด็กหญิงที่เขาช่วยชีวิตไว้ แท้จริงคือแม่ของเขาเองที่มาจากในอนาคต เขาที่รู้สึกผิดมาตลอด เพราะช่วยชีวิตแม่ในวันนั้นไม่ได้ ก็เหมือนได้รับการปลดปล่อย ดังนั้นพอหลบตำรวจจนไปเจอพ่อมานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เขาเลยเข้าไปบอกพ่อว่าเขาเจอแม่ รวมถึงรู้แล้วทำไมแม่ถึงป่วย นั่นเป็นเพราะทะเลสาบตรงนั้นมันสามารถย้อนเวลาได้ และแม่ก็คือเด็กหญิงที่หายตัวไปตอนนี้ แต่เขาช่วยแม่เอาไว้ ดังนั้นพ่อไม่ต้องเป็นห่วงเขาแล้ว เพราะเขาจะกลับไปหาพ่อและมีมี่ก่อนที่ทะเลสาบจะถูกน้ำท่วม ซึ่งทันทีที่พูดจบตำรวจก็มาเจอ เขาเลยรีบกระโดดหนี จากนั้นก็ปล้นรถเพื่อจะขับไปที่ทะเลสาบ โดยไม่รู้เลยว่ารถคันนั้นเป็นของพ่อเลี้ยง ดังนั้นพอมิมี่เห็นเข้าเลยได้แต่ยืนตะลึง หลังเอลลี่ได้รู้ความจริง เธอก็กลับไปที่ทะเลสาบแล้วเดินตามเส้นเชือก ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่พาลิสขับรถหนีไปถึงสะพานทว่าก็ถูกล้อมจับ เขาที่ต้องการกลับไปหาพ่อและมีมี่ให้ได้ เลยตัดสินใจกระโดดน้ำหนีทว่าเขื่อนก็แตก เขาเลยถูกน้ำพัดไป ส่วนเอลลี่ จังหวะที่เดินตามเส้นเชือกจนออกมาสู่ไทม์ไลน์ของตัวเองได้สำเร็จ น้ำจากเขื่อนที่ไหลมาถึงก็ทำให้ประตูมิติถูกปิด ในขณะที่พาลิสจมน้ำเสียชีวิตพ่อเลี้ยงได้พาคนไปตามหาเอลลี่ ซึ่งพอช่วยเธอขึ้นเรือมาได้พ่อเลี้ยงก็เล่าเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นให้เธอฟัง ที่มีมี่หรือแม่ของเธอบอกกับพ่อเลี้ยงว่า คนที่มาขโมยรถ ขโมยเรือแล้วคิดสั้นกระโดดน้ำหน้าตาเหมือนกับพ่อของเธอไม่มีผิด แม้เธอจะเสียใจเพราะรู้จริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ปลอบพ่อเลี้ยงก่อนว่า แม้เราจะไม่เจอน้อง แต่น้องไม่เป็นอะไร น้องมีชีวิตที่ดีพ่อเลี้ยงเชื่อเธอได้ เราไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นครอบครัวเดียวกัน ด้านเอลลี่ เมื่อกลับมาเจอแม่หรือมีมี่ แล้วเห็นมีมี่นั่งดูข่าวของพาลิส ที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเป็นใคร เอลลี่ก็เล่าทุกสิ่งที่รู้ให้ฟัง ที่พ่อไม่ได้ทิ้งเรา แต่พยายามจะกลับมา อีกอย่าง ผู้หญิงที่มีมี่คิดว่าเป็นแฟนใหม่ของพ่อที่ทะเลาะกับมีมี่ตอนนั้น แท้จริงแล้วก็คือเธอเอง ดังนั้นพ่อไม่ได้นอกใจหรือคิดจะทิ้งเรา แต่พยายามจะกลับไปช่วยแม่ของตน หรือก็คือน้องที่ย้อนเวลากลับไปอยู่ในอดีตต่างหาก นั่นเลยทำให้มีมี่ที่รู้เรื่องตกใจ ส่วนเอลลี่ที่รู้มีมี่เจ็บปวดเพราะเรื่องนี้มาโดยตลอด ก็เข้าไปสวมกอดมีมี่หรือแม่ จากนั้นก็ร้องไห้ไปด้วยกันครับ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของทะเลสาบแห่งหนึ่งที่มีความพิเศษ เพราะเมื่อแผ่นดินโผล่เนื่องจากน้ำแล้งจะสามารถทำให้เราย้อนเวลาหรือข้ามเวลาได้ ซึ่งในปี 2022 เอลลี่ได้ทะเลาะกับแม่หรือมีมี่เลยหนีไปบ้านเพื่อน ซึ่งน้องที่เป็นลูกติดของพ่อเลี้ยงได้แอบตามเธอไป แล้วก็บังเอิญย้อนเวลาไปอยู่ในอดีต ตอนที่กำลังสร้างเขื่อนราวๆปี 1952 ส่วนในปี 2003 พาลิสหนุ่มอมทุกข์เนื่องจากช่วยแม่ของตัวเองจากอุบัติเหตุไม่ได้ ก็บังเอิญย้อนเวลาไปในปี 1952 แล้วช่วยชีวิตน้องของเอลลี่ไว้ได้ ซึ่งก็มารู้ภายหลังว่าน้องของเอลลี่ที่ช่วยไว้แท้จริงคือแม่ของเขา เขาเลยรู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อย ส่วนเอลลี่ในปี 2022 การย้อนเวลาครั้งแรกของเธอ เธอช่วยน้องไว้ได้ แต่น้องคนนี้คือน้อง1 เดือนก่อนหน้าที่ฟันยังไม่หลุดทว่าพอจะกลับไปในปี 2022 กลับดันโผล่ไปในปี 2005 ตอนที่แม่หรือมีมี่ยังสาว หรือตอนเป็นแฟนเก่าของพาลิส แต่โดนพาลิสทิ้งไป เลยได้รู้น้องย้อนอดีตไปเป็นย่า และถูกช่วยเหลือโดยพ่อแท้ๆ ซึ่งก็คือพาลิสในปี 2003 ส่วนพาริสหรือพ่อจริงๆแล้วก็ไม่ได้ทิ้งมีมี่ไปด้วย แต่เสียชีวิตตอนจะย้อนเวลากลับมาปี 2003 ต่างหาก ส่วนเอลลี่ที่กลับมาปัจจุบันหรือปี 2022 ได้ เธอที่เข้าใจแม่หรือมีมี่เลยฟื้นความสัมพันธ์ รวมถึงยอมรับพ่อเลี้ยง จากนั้นก็กลายเป็นครอบครัวเดียวกันในที่สุด ก็จบแล้วนะครับกับ Cat the Lake หนังลึกลับระทึกขวัญที่ได้คะแนนจาก IMDb 6.9 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ